เหี่ยวไม่กลับ แห้งไม่ฟื้น ใบไม่มี เน่าไม่พ้น นี่คือสัญลักษณ์ของความล้มเหลวของการทำเกษตร คือตาย วันนี้เรามาปลดปล่อยความตายในดินด้วยชุดกู้ดิน อีเน่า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  ชื่อเน่า ชื่อตาย แต่คุณภาพไม่ตาย ด้วยกู้ดิน อีเน่า สนใจกู้ดิน โทรตามหมายเลขข้างล่างนี้ เหี่ยวไม่กลับ แห้งไม่ฟื้น ใบไม่มี เน่าไม่พ้น ด้วยชุดกู้ดิน อีเน่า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 